สุขโข ปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ต้นสัปดาห์ใหม่นั่นเอง วันจันทร์ วันที่ 19 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2569 สำหรับวันจันทร์วันนี้ก็จะขอนำพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านได้มาชมเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษที่ว่ามีประสบการณ์ มีอภินิหาร จนเรียกว่าเป็นที่ใฝ่ฝันแสวงหาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นก็คือ สายรัดข้อมือ สีลายธงชาติ และเนื้อตะกั่วอวน ของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฟู พระอริยสงฆ์แห่งวัดบางสมัครอำเภอบางปะกง เมืองแปดริ้วนั่นเอง เมื่อเอ่ยนามถึงท่านเจ้าพระคุณพระมงคลสุทธิคุณหรือองค์หลวงพ่อฟูอติภัทโท พระอริยสงฆ์แห่งวัดบางสมัคร อำเภอบางปะกง เมืองฉะเชิงเทรา หลายๆท่านก็จะรำลึกนึกถึงองค์หลวงพ่อได้เป็นอย่างดี สมัยที่ท่านยังทรงธาตุทรงขันธ์อยู่นั้นศรัทธามหาชนต่างพากันไปกราบสักการะบูชา และบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงพ่อกันอย่างเนืองนองเนืองแน่น วัตถุมงคลของท่านนั้นมีประสบการณ์รอบด้านเมตตาค้าขายโชคลาภคุ้มครองป้องกันภัยเป็นเลิศด้วยนั่นเอง องค์หลวงพ่อฟู ท่านนับได้ว่าเป็นศิษย์เอกท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เกจิอาจารย์ชื่อเสียงก้องฟ้าเมืองไทยในสมัยยุคอินโดจีนนั่นเอง องค์หลวงพ่อฟูท่านเป็นพระที่มีเมตตาธรรมสูง และพลังจิตของท่านนั้นเรียกว่าปลุกเสกวัตถุมงคลล้วนแต่มีประสบการณ์มีอภินิหาร เป็นที่ประจักษ์ใจแก่ผู้ที่ได้นำไปสักการะบูชานั่นเองสำหรับวัตถุมงคลทิพย์เครื่องรางสายรัดข้อมือ เชือกลายธงชาติไทย พร้อมกับเนื้อตะกั่วอวนนี้ไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะมี ศรัทธาญาติโยมบางท่านนำไปสักการะบูชา แล้วก็ทำเป็นสายรัดข้อมือ แสดงอภินิหารเตือนภัย รัดข้อมือจนรู้สึกตัวได้ว่า ท่านมาเตือนภัย ก็ทำให้พ้นจากภัยทั้งปวง โดยปาฏิหาริย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นสายรัดข้อมือเนื้อตะกั่วอวนจึงเป็นที่ปรารถนาของผู้รู้ทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นเองทำไมต้องเป็นตะกั่วอวนด้วย ด้วยเหตุผลมงคลหลายๆประการ รูปทุกรูปภาพทุกภาพ บทความทุกบทความก็ต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของรูปเจ้าของภาพและเจ้าของบทความนั้นๆด้วยนะครับผม พุทธคุณเด่นๆของตะกั่วอวนก็คือ เป็นมหาอุดคงกระพันนั่นเอง ตะกั่วอวน เรียกว่าตะกั่วอวนเย็นจากน้ำทะเล เชื่อว่าดับไฟน้ำเป็นผู้ที่ดับไฟ เพราะฉะนั้นจะดับไฟจากปืนได้นั่นเอง และป้องกันอาวุธได้ดีเยี่ยม นอกจากนั้นอานุภาพพุทธคุณของเนื้อตะกั่วอวน แคล้วคลาดภัย ป้องกันภัยอันตรายต่างๆทำให้ปลอดภัยด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นเนื้อตะกั่วอวนยังมีอานุภาพทางด้านเมตตามหานิยม ช่วยให้คนรักคนเมตตา และบังเกิดโชคลาภทำมาหากินคล่อง เชื่อว่าอวนที่จับปลาได้แยะนั้น เมื่อนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง ก็จะช่วยเรียกทรัพย์สินเงินทอง เมตตาค้าขายดีมีกำไรอย่างนี้เป็นต้น เป็นความเชื่อถือส่วนบุคคลนั่นเอง และอีกประการหนึ่ง เนื้อตะกั่วเป็นเนื้อที่หลอมเหลวในอุณหภูมิที่ไม่สูงเกินไปนัก เกจิอาจารย์โบราณโบราณจึงนิยมนำเอาเนื้อตะกั่วนี้มาสร้างหลอมเหลวขึ้นรูปเป็นวัตถุมงคลต่างๆ ด้วยเหตุที่ว่าหาได้ไม่ยากราคาไม่แพงหลอมเหลวในอุณหภูมิไม่สูงเกินไปนัก และโดยเฉพาะเนื้อตะกั่วนี้สามารถจะซึมซับพลังจิตได้ง่ายรองจากทองคำนั่นเอง ทำให้เนื้อตะกั่วจึงเป็นยอดนิยมในวัตถุมงคลต่างๆของเกจิอาจารย์ตั้งแต่โบราณโบราณเป็นต้นมา และถ้าเป็นเนื้อตะกั่วอวนทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินคล่องตัว หากินดี หากินต้องได้กินนั่นเอง ผู้เป็นเจ้าของสายรัดข้อมือ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัคร ได้ไปบูชามาจากวัด ในสมัยที่องค์หลวงพ่อยังทรงธาตุทรงขันอยู่ หลวงพ่อฟูวัดบางสมัครองค์ท่านละสังขารปี 64 อายุ 99 ปี วัตถุมงคลทิพย์ของท่าน จึงถือได้ว่าเป็นของดีของวิเศษที่หาได้ไม่ง่ายแล้วนั่นเอง ลงอักขระเลขยันต์ที่เนื้อตะกั่ว กว้าง 2 เซนติเมตรกำลังงามนั่นเอง สามารถจะผูกข้อมือรัดข้อมือทั้งผู้ใหญ่ สุภาพสตรี หรือว่าลูกหลานได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ด้านหน้าจะจานอักขระเลขยันต์ลงอักขระเลขยันต์อยู่ด้านหน้าของเนื้อตะกั่วอวน ลักษณะเป็นเนื้อตะกั่วที่ขึ้นรูปเป็นลูกสะกด ลูกสะกดก็คือเครื่องรางของขลังแบบโบราณโบราณ ป้องกันภัยคุ้มครองป้องกันภัยนั่นเอง ลงอักขระทางด้านท้องของเนื้อตะกั่วอวนด้วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มะอาอุนั่นเอง งดงามตายิ่งนัก บางท่านกลัวที่จะเสียเสื่อมสภาพ ได้นำทั้งเชือกนี้ม้วนสวยๆ แล้วก็นำไปเลี่ยม เอาไว้แขวนคอติดเนื้อติดตัวก็มี เพื่อจะรักษาสภาพทั้งเชือกลายสีธงชาติแดงขาวน้ำเงิน และรักษาสภาพของเนื้อตะกั่วอวนหรือว่าลูกสะกดนี้ เอาไว้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานตราบนานเท่านานนั่นเอง เรียกว่าเป็นไอเดียที่ดีที่จะรักษาสภาพของดีของวิเศษ ให้อยู่ในสภาพสวยงาม 10 20 30 40 ปี ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กำลังงาม สายรัดข้อมือ ลายธงชาติ เนื้อตะกั่วอวน สภาพก็ยังสวยสดงดงาม แม้ว่ากาลเวลาจะผ่านมาหลายปีแล้วนั่นเอง เจ้าของวัตถุมงคลทิพย์องค์ดารานี้ได้เปิดราคาให้เช่าบูชาไว้เพียง 700 บาทเท่านั้นเอง เครื่องรางของขลังคู่กายปีใหม่นั่นเอง สำหรับญาติธรรมหรือว่าแอดมินท่านใดที่มีความประสงค์จะเช่าบูชา สายรัดข้อมือเนื้อตะกั่วอูนของท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฟูพระอริยสงฆ์แห่งวัดบางสมัคร ก็ขอความกรุณาติดต่อเข้ามาได้สองช่องทาง นั่นก็คือทางเพจและ ID Line G ภาษาอังกฤษ พิมพ์เล็ก 3499 ไม่มีเว้นวรรคตอนนะครับผม ขอบพระคุณครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี บุญญาบารมี อิทธิบารมี ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฟู พระอริยสงฆ์แห่งวัดบางสมัคร เมืองแปดริ้ว หากองค์หลวงพ่อได้ทราบในญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาดปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนอง อย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อฟู พระอริยสงฆ์แห่งวัดบางสมัคร เมืองฉะเชิงเทรา ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆ ท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งๆ ขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ เฮงเฮง รวยรวย ล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ